กองกากข้าวโพดไอ้กากมัน กองกากมัน ทำไมไม่กินเนาะ
ไม่กิน
ก็ต้องเอาไปหมักไปผสมอะไรก็ไม่รู้ ต้องไปหาสูตรมา ถ้ามันกินโอ้ย สบายเลยเนี่ยกองเบลเลอเทอร์เลยเนี่ย นับหนึ่งเอ้ยกินเถอะลูกน่ะคุณย่าถมเถเลยน่ะ รอคนป้อนเหรอฮะ นั่นน่ะ กินคำใหญ่ๆไปเลย
ไอ้ตำรวจทอดเขา
นั่นน่ะผักบุ้งน่ะ ต้องให้ลวกให้ก่อนไหมผักบุ้งอ่ะฮะ นอนอีกแล้วไป ตากแดดนั่นน่ะเข้าร่มไหม ไม่เข้าใช่ไหม หนูชอบนอนในแดดเหรอ ชอบนอนตากแดดเหรอเอานี่นี่ผักบุ้ง นั่นน่ะ นี่เอา ต้องให้ลวกก่อนเหรอหรือว่าผัด ผัดใส่หมูสามชั้นไหมล่ะ ฮะ นี่ครับ
นั่งดีลูกนั่งดี
ที่ของเอกชนเขานะครับเนี่ย
นั่งดีลูก
คำว่าปล่อยไว้ก็ต้องเฝ้าครับ เดี๋ยวมันไปกินผักกินอะไรเขา เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ก็นอนตากแดด เนี่ยครับกองนี้กอง เป็นกองกากมันนะครับ แต่ว่าวัวมันไม่กิน เคยถามเขาแล้วเขาบอกว่าต้องเอาไปผสม กับอะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้ามันกินได้ก็โอ้โหสบายเลยครับวัวอ้วนเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับหญ้าก็เยอะ ผักบุ้งขึ้นเต็มเลยครับหญ้า เสียงเคี้ยว
ป๊าดดูมันนอน
ดูเสียงเคี้ยวอร่อยไหม อร่อยเนี่ย ถ้ามันบอกว่าอร่อยเราจะทำไงวะทีเนี้ย วิ่งดีนะ จะไม่เข้าร่มจริงๆเหรอเนี่ย ไปก่อนเลยเด้อ นอนอยู่นี่เด้อ ไปด้วยไหมเนี่ย ฮะ จะเที่ยงแล้วไปกินน้ำไปลุก ครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูพ่อเขานะครับ เนี่ยครับพ่อเขา VL 7/115 เป็น พ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เนี่ยครับ โอ้ย แต่หูไม่ค่อยยาวนะครับ แต่ตัว ดู หนาตึกเลย นี่ครับจาก TJ9 ฟาร์ม อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่พ่อของเขา นำเข้าจากสหรัฐ ตัวดูท่าทางก็น่าจะสูงอยู่ครับ แต่ตัวหนา ใหญ่ถ้าได้อย่างนี้ก็ สุดยอดเลยครับ เนี่ยครับ นี่เขาก็2 เดือนครับ ครับหนึ่งหันหน้ามานี่ดิ ลุกหน่อยเร็วอุ้ย ยืนโชว์หุ่นหน่อยเร็วๆ ครับ
เมื่อยเอาตุ่นเอ้ยมันร้อน
เนี่ยแม่เขาครับผม
ไป ร่มไป
แม่เขาก็บามั่น หูยาวใหญ่ น่าจะ100สูงประมาณเท่าไหร่วะนาง160กว่าเนาะ60เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เนี่ยลูกเขา2 เดือนก็ถือว่าโอเคครับสูง ถ้าได้อย่างพ่อเขาเนี่ยโอ้โห เนี่ยครับ นำเข้าจากสหรัฐ อ่านว่าอะไรไม่รู้นี่มิสเตอร์อะไร VL อะไรสักอย่างนี่แหละครับ VL 7/115 เนี่ยออกมาเป็นเจ้านี้ ไปแล้วไปแล้วแม่ไปแล้วน่ะ ไปแม่ไปแล้ว นะ เนี่ยครับ ไปใส่หิวน้ำแล้วนาง
ปล่อยเถอะ ปล่อยมันเถอะ
ปล่อยเถอะ หิวน้ำแล้ว
เอาตุนลงดิลูกตุนลงก่อนตุน ลง
ไป
โอ้เหม็นสักเอ๋ย
สงสัยหิวน้ำแล้วล่ะครับ พากินน้ำก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ